มาไหนดู ซิ
Like that you've already had a bad day, and what you're about to go through might be too much.
อ่า อัน นี้เดี๋ยวขอศึกษาแป๊บหนึ่งขอศึกษาแป๊บ หนึ่งนะบูนะปั๊บอ่า อย่างเงี้ยโอ้ย easy ได้อยู่อะเอ้ยได้อยู่ นี่แหละอึสได้อยู่เอ้ยได้อยู่อ้าว yes เออโอเค ได้อยู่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 
See, I
โอเคโอเค โอเคเอ้ยชอบตัวเดี๋ยวสู้อะเอ้ย
yields to And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those
มันจะไปยังไงอะทีเนี้ยทุกคนเอ้ยอืมอ้า
No,
ไม่
this thing that we call failure, not the falling down, but staying there.
อ้า อ้า ตายตายสิลุงเห็นเลยมันจะลง โอ้ยแม่งไม่ได้ค่อย โอ้ยลุงเอ้ยลุง ตอนขึ้นเนี่ยยากเหลือเกิน ตอนลงเนี่ยง่ายจังเลยฮะคุณลุงเอ้ยเอ้ยบูนะบูไม่เคยไปไหนเลย บูอยู่กับจุดตลอดเลยเอ้ยเอ้ยไม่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 อย่าไปไกลกว่านี้นะไม่ ไม่
The pain I feel now is the happiness I had before.
ไอ้บ้าเอ้ยกินน้ำก่อนหายใจเข้าหายใจออก เก่งมากลุง อีกนิดเดียวค่ะ อย่าตก อย่าตกอุตส่าห์ขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วลุงสู้ๆไม่ ไม่อ้าจะกลับมาอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยทำไงวะเนี่ย เหนื่อยเหมือนกันค่ะเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันงั้นเธอก็ต้องลุ้นให้ฉันแบบผ่านช่องแคบตรงนั้นไปให้ได้ เราจะได้จบกับเกมบ้าๆนี่สักที
Of all sad words, my own is the saddest of these.
บ้า